มองมองเลยตอนนั้นน่ะเนาะ
เขารู้จักแล้วเขาก็แอบถ่ายรูปด้วย มีคนแอบถ่ายรูป
เจ้าก็แบบใส่กางเกงตัวใหญ่เนาะเสื้อแบบโตบักใหญ่จากเขาสิเบิ่งอีหยังเอาใส่หมวกนี่บัดนี้เฮ็ดตุซุอยู่เดทแรกว่าแม่นแมซี่
ป๊าดเจ้าคือว่าคักแท้ไม่คือตอนนั้นน่ะ มันมันต้องอำพรางนิดจักหน่อย มันเปิดโตว่าได้พี่น้องลอยไปกินข้าวนำกันอยู่ตอนนั้นเพิ่นก็บอกว่าเดี๋ยวพี่อาจจะไปถึงประมาณสิบเอ็ดโมงทางนี้ก็แบบสะเดิดตื่นเฮ้อเพิ่นก็บอกก่อนผู้บ่าวนั่นไปกินข้าวได้ดีแล้วก็เป็นแล้วก็แล้วก็ทำทรงเลยแล้วก็เป็นแบบว่าทำทำตัวเองให้ยุ่งอ่ะ พอมานั่งกินข้าวใช่ไหมแทนที่จะแบบว่าถามไถ่เราก็ถามแหละ ก็คุยกันอยู่แต่ว่า คุยกันน้อยมาก กินอะไรชอบกินอันนี้ไหมได้เลยพี่สั่งได้เลย มันเป็นมันเป็นครั้งแรกเนาะมันก็เลยแบบว่าเอ้ยสั่งอีหยังมากะสั่งเอาล่องเบิ้งว่าสิว่าสิเดาใจถือบองสินะกินข้าวส่งแล้วก็กลับ
ไม่มีอะไรเลยนะครับ
เอา <laughs> ต้องมีอะไรเหรอ มันจะต้องมีอะไรเหรอตื่นเต้นไหมเดทแรกตื่นเต้นไหม
เอามันก็ธรรมดาแหละเนาะมันเรามาเจอกันครั้งแรกเราก็กลัวเราเขาจะชอบเราไหมอย่างประมาณนี้ตั้งแต่มือเขายังบ่รู้ว่าสิเอามือไปใส่เลยเขายังคือว่าโอ๊ยนางทานนี่สิดูดีบ่วะ ในใจ
มันเป็นวันที่ดีมากเลยนะคะเก้ามกราจริงๆดูดู
เออเก้ามกรา
กูบอกสำหน่อย นี่นี่แหละเราก็นั่งจังสี่จนมาแบบจะมากินข้าวอิ่มแหมคือเราก็สิเป็นยุงเป็นบ่ๆน้องข่อยแหมกะสินางยุงสิเป็นยากจังสิเออนี่นี่นี่ดูดูแอนก็แต่งตัวแบบเนี้ยแอนใส่หมวกอะไรอย่างเงี้ยนี่นี่กันยากแอนบอกโทรศัพท์เนี่ยอะบอกอีหยังเนี่ยตอนบอยไปรับเชิญสาวน้อยจีบหรือยังยังค่ะ
แต่ก็ผมก็ไปหาเขาทุกครั้งเลยกลับไปหา